สวัสดีค่ะทุกคน กับวันโควิดแบบนี้นะคะ ในทุกพื้นที่กำลัง กลับบ้านกลับซองกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ใส่แมสนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าเจลนะคะ วันนี้ เป็นวันหยุดนะคะ ถือว่าหยุดยาวเลยค่ะพี่น้อง แล้วเราจะมาดูกันว่าในวันหยุดของเราช่วงนี้นะคะ เราทำอะไรกันอยู่นะคะ เริ่มต้นจากห้องนี้กันก่อนเลยอย่างเดียวนะคะ ทีมขน
นอนอย่างเดียว
นอนจนอืดนะคะ
น้ำหนักขึ้นเยอะแล้วค่ะช่วงนี้มีแต่กินนี่ค่ะผลไม้
น้ำหนักขึ้นเยอะนะ บุ๋มบิ๋มก็3ชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ผ้ายางไปซองเบิงข้างบนนะคะห้องข้างบนกันค่ะทุกคน
โอ้ยกินน้ำรถไฟช่วงกินแค่ไหนอยู่ เอาเลยค่ะ โอ้ยน้ำก็อาบใช้สุดไหมเออ
อ๋อ
น้ำก็อาบ
มีของแจก
บอกว่าใส่สุดไหนก็เอาก็สุดนั่นค่ะ
อุ้ย แมนแมนเตะบอลนะคะ เสื้อสวยนะ
แมนครับแมนครับ
อ๋อแมนแมนค่ะจำปูน
แมนครับครับผม
แมนมากเลย
ครับผม
อ๋อ ของสุพิตาก็มีพิตาก็แมนแมน
ของสุพิตาสีเหลือง
แมนมาก
แมนครับผม
เตะบอลเตะบอลกันไหม
แมนครับ
สี
สีเหลือง
เหลืองนะอันนั้นสีอะไร
หมู่อะไรครับหมู่อะไรครับเนี่ย
หมู่ 5ค่ะ
อันนี้หมู่12ครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันโอเค
โอเคครับ
แต่ว่าหมู่นี้จะมีคนติดเจนนิดนึงแต่ว่าว่องไวนะจะบอกทางเทิง
ครับผม ครับผม
ได้ยินแววๆเขากำลังร้องเพลงกันอยู่ฮะ
พุ่น บ่ได้อยู่ห้องปะลุง
อยู่ห้องใด
นี่ห้องปะลุง
เอ้าบ่ได้อยู่ข้างเทิงหรอ
บอ
เหรอ เดี๋ยวเราไปซองเบิ่ง ย่างไปซองก่อนได้ยินเสียงแววๆออกมา นึกว่ามันอยู่ห้องข้างเทิงเขาเจ้าไปอยู่ห้องคุณ นึกว่าเขาจะอยู่ห้องข้างบนกันนะคะ ห้องข้างบน เด็กๆไม่อยู่แล้วนะคะทุกคนไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บ้านปู่ขุนเดชนะคะ ลักเข่าอยู่หมองนี้เลยนะคะ ก่อนจะย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนค่ะ ได้ยินแต่เสียงแว่วๆ เขาเจ้าอยู่ไสกันซุ่มเลี้ยงอีหลานนะคะ เขาแอบมาซองกันก่อน เขาคือหลี่อยู่แท้
เอา ก็ซอยพ่อนั่นล่ะ ไปใกล้น้ำเด้อล่ะนี่สิหลอน ไปขึ้นมาเฮียเฮียไป ไป เอาไป
แม่ตัดออกมา มาฟังเสียงเหมือนเดิม
ตอนนี้ใช่ไหมกินไปด้วยนะ
โอ้ยเสียงไม่ใช่ก็มีว่าเขา
สู้เอาเสียงตัวนี้นะเอาถึงสู้ไปโลด เอาลองบอกสิเทส test test 1 2 3โอ้ยต้องกลัว ว้าย ต้องไหน
ปา ด
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปัดโธ
เซอร์ไพรส์แม่
ไทยเลี้ยงอีหลานข้าเจ้าคืออลังการแท้สู
โควิดโควิด
ปา
หาขนาดคาไฟซอยกันตัวเนาะ
ด เออเออเออเก่งเก่งเก่งลูกเก่งเออเฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดไป
โอ้ย
ปาดขอยกะนำหาเสียงอยู่แม่สู
ว่าเป็นตำรวจสั่งเลิก
เอาเด็กน้อยได้ยินเสียงเขาร้องเพลงเขาร้องเพลงอยู่ไสกันวะก็เลยเอ้ยย่างไปส่องมึงกันนะ เอ้า ขึ้นไปเอ้า เขาไปไสคือได้ยินแต่เสียงหรือเขาเปิด หรือว่าเขาเปิดอันนั้นกันซื่อๆบอกเขาเปิดไว้บ่เอา ก็เลยย่างลงไปถามอัน ย่างลงไปถามอันแม่แม็ก ว้ายเขาอยู่อีกห้องนึงตัวเพิ่นว่า
เขาเปลี่ยนหรอ
เออ
ต้นนี้
เขาเปลี่ยนห้องตัวว่าซั่นว่าย่างไปเบิ่งดูว่าซั่นปา
โควิด
ดล่ะเอ้ยปาด
โควิดมาน้ำตาซึม
เออเดี๋ยวเอี่ยสิมาอันมาลำน้ำเด้อสัว
โอ้ยอดบาเนี่ยมือแรกเขาล่ำเลียงว่าเวียนชีวิตผลตัวฉบับเรื่องอีหล่านน่ะนะ
อีหลีบ่สิให้เอี่ยเป็นหยังล่ะสัว
นี่เขาซ้อมอยู่ เป็นอย่างเอาเขาซ้อมกันนี่ยันตั้มเป็นบุญจันทร์มาสั่นว่า
บ่
ครับ
อีหลีบ่ล่ะ
เรื่องอีล่านเขาทุ่มทุนก็ยังนี่
ปาด
ตุ้นครับสอบเด้อสอบเดิน
ทุ่มอีหลีทุ่มอีหลีปาดเบิ่งแหน่
เอาเบอร์นั่นมิก เออ
มีหวดไฟมีหวดหยังจัดสากเองบ่ได้เด้อนี่น่ะบ่ธรรมดาเด้
ไป อ่านไปอ่านไปมันคือดีๆเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อ
ปาด เลี้ยงอีหลานเนี่ยหัวหน้าเล่าเด้นั่นน่ะหัวหน้าหงเด้นั่นน่ะปะโถ
ว่าสอเสียงหรือเสียงบ่ใส่
เอาเลี้ยงอี
เออ
ลานเออมันก็เป็นล้านอยู่ได้ล่ะลานั่นน่ะ
เออว่าธรรมดาว่าธรรมดา
เออบ่ธรรมดาแต่ว่าห้ามขึ้นไปข้างเทิงเด้อน้อยก็มีงูลงมาได้แถวนี้นั่นน่ะเออพากันเฮ็ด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 มันดีแล้วลูกดีแล้วมีต่อยอดซอยกัน
จ้า เฮ็ดไปตัวบ่หมอลำออนไลน์เอานอนเดี๋ยวนี้
เออเบิ่งเอาออนไลน์เอาก็สิได้ตุ้มโฮมกันอยู่นี่ตัวซั่นน่ะไปไสบ่ได้เนาะ
จ้า แม่นทีวีก็ทำมาแซ่บเลยเด้อ
เอาจั
เขามาแซ่บน้องเนี่ย
งซั่นบ่
แม่นคนเมืองบางมื่นนี่ล่ะ คิดว่า
คิดว่าเออเดี๋ยวมันก็สิค่อยต่อยอดไปล่ะน้องเนิร์ดทีมงานเลี้ยงอีหลานเฮานะคะน้องเนิร์ดแล้วก็น้องบาสค่ะ
นี่ลาของเรียกอีล่านของศัตรูเรียกอีล่าน
เอ อแล้วก็
ปัดสั้น
น้องเวฟนะคะ น้องตั้มนะคะตอนนี้ทุกคนก็คือรวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าไปไหนยังไม่ได้นะคะ
พระเอก แมนจ้า
ถ้ากลับบ้านพวกเราก็โดนกักตัวเช่นเดียวกันนะคะ
แมน เข้าไปอยู่นี่
ฉะนั้น ก็เราก็อยู่นี่กันไป ช่วยเหลือกันไปเกื้อกูลกันไปหาค่าน้ำค่าไฟเพิ่นสกอนเนาะลูกเนาะ
แมน ซอยๆกันไปละพี่
แมน
จ้า
แต่ว่ากะสิมาขอแจมนำเพิ่นอยู่วงเลียงอีหลานเขาเจ้าบอกว่าอั่นรับอยู่ว่าซั่นว่า ช่วงนี้เสียงอิสานไปบ่ได้กะสิมาขอเลี้ยงอีหลานนี่ล่ะอยู่ไปซะก่อนเนาะ
เจ๊ข้าวด้วยมือนี่เขาไล่ทุ่มเคิงมือนี่
แม่นบ่โอ้ปาด
ไล่ทุ่มเคิง
เขามีเวลาพ้นเด้เดี๋ยวนี้น่ะนะบ่ธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้น่ะนะ
แม่น ไล่เด้อว่าได้ถ้าคุณไอเสียบันเทิงศิลป์เพิ่นเสีย
ฮะ
มันสิแย่งกัน
บ่ทางพุ่นก็มีบ่
มันหลายวง
โอ้ย
หลายวงแต่ว่าก็อยู่ในองค์กรเดียวกันนี่ล่ะ
แต่ว่าต่างคนต่างอันนั้นแต่ว่าเราจะมีกิจกรรมพิเศษของเราอยู่นะคะในช่วงประมาณวันที่31แล้วก็ 1นะคะก็คือ
แม่น จ้า จ้า เออแม่น
เย็นนี้เราจะมีการประชุมกันหาแนวทางว่าเราจะ เฮ็ดหยังใดแน่ในช่วงโควิดนี่นะคะทุกคนขอความร่วมมือกับน้องๆด้วยแล้วกันนะคะ
จ้า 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 จ้าจ้า
เอ้ยนี่ละนี่ละ
มวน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 พี่น้อง
เออ
คลายเครียดจักหน่อย
ดีดีดีเนี่ยเอ้ยดีกว่าปล่อยมันจริงๆแล้วพี่ก็อยากแบบทำให้มันดีเป็น คือเข้าใจบ่ว่าสถานที่เรามีแต่ว่า
แม่น
เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเฉยๆ
แม่น มันตัดมองนี่กะตะกี้ก็เป็นห้องนี้มองหยังเนาะตะกี้ก็ได้
ตะกี้มันเป็นห้องอาน้อยห้องป้าแม่น
แม่นบ่เพราะว่าห้องนี้คือใส่กันเห็นอยู่ว่า ในอันคนคนคนนั่นแหม
ห้องยิบ ห้
เป็นห้องจักรห้องหยังนี่ล่ะ
องจักรเหรอ ห้องจักร ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
มัน หังหลายอย่างเนาะ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ส่วนมากจะอยู่ที่โน่นจ้ะ
แม่นบ่ โอ้
อยู่ที่โน่นเป็นหลักเลย
ว่าเป็นหม่องนี้
ตรงนี้จะเป็นห้องอาน้อยแล้วก็จะมีการซ้อมดนตรีกันในตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยย้ายไปตรงนู้น
จ้า
เออ อ่ะรบกวนน้องๆซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวป้าดเขามีไม้พิเศษบุญแน่เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6
ลืม จ้า เขา
มีไม่พิเศษ
ทุ่มทุนขอบคุณผู้สนับสนุนน้ำตัวเขา
ทุ่ม ผู้ใดล่ะผู้ใดสนับสนุนเฮานั่น
ก็พี่เชน
อืม
พี่เชนสนับสนุน
พี่เชน
อืม
หลายๆคนค่ะเดี๋ยวสิมือแรกนี่ล่ะ
ค่ะ
มือแรก
ขอบคุณ
ถ้า
ขอบคุณสำหรับแฟนเพลง
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆหรือว่าพี่ๆที่อยากจะร่วมสนับสนุนน้องๆนะคะสามารถเข้ามาดูมาชมแบบเล็กๆน้อยๆก็ดูกันได้ที่
จ้า จ้า เฟซนี่ละหงฟ้าลิงอีล่านแท็กกันอยู่เรื่อยล่ะพี่จ้าแท็กกันอยู่กับของต่ำอันนั้นได้ใช่เวฟ
เฟซ อ๋อแท็กกันอยู่เรื่อยเนาะ คือก็อยากให้น้องๆเก่งอยากให้น้องๆเก่งแล้วก็คิดบวกลูกคนเราอ่ะมันมีทั้งคำติคำชมมันมีทุกอย่างแต่ถ้าเราบวกให้กับตัวเองคำว่าบวกบ่แม่นเสริญเด้
จ้า
บ่แม่นเสริญ อย่างที่พี่สอน น้องหงนั่นแหละ
แมน จ้า
หนูก็เก็บมาใช้กับชีวิตประจำวันแม่ใหญ่แกก็เรียกได้ว่าบางทีเครียดกับเรื่องอื่นมากกว่าที่จะมามองถึงว่าพวกเราทำอะไรแต่ถ้าเรามีศักยภาพแล้วเราอยากถ่ายทอดและอยากทำ
แมน
ทุกคนก็จะเห็นว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน
จ้า
เติมเต็มกำลังใจให้น้องทุกคน
แม่ขอบคุณค่ะ
ก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวนะคะ
มีละมุมมุมหนึ่ง
อันนี้คือมุมที่แสดงออกทุกคน แสดงออกได้
แม่น
อย่าถอดใจคนเฮากลัวสิเก่งได้พี่วีโอ้ยอีหาอีดังแมบเอ้ย อันล่ำมันเป็นงัวน้อยอหยังโน่นนั่นนี่กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ก็อยากให้น้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
แม่นค่ะ
โอเคค่ะ
จ้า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 
ครับ ว่ามันไปอยู่ใสกันสนิทเลยหลังจากที่เฮาพากันไปเบิงนะคะไปเบิง น้องๆกำลังเตรียมนะคะสถานที่เพื่อที่จะไลฟ์สดนะคะพี่น้องไลฟ์แสดง ตลกหรือว่าเล่นฟิลแบบ หมอลำอิหยังสิก็คือเป็นน้องๆใหม่นะคะเขาอยากแสดงออกเฮากะส่งเสริมเขาไปนะคะทุกคนจ๋าเอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อแลงนะคะประมาณ1 ทุ่มนะคะเดี๋ยวเฮาสิไปส่องเบิ่งกันว่าน้องๆเพิ่นสิเล่นอิหยังกันแน่นะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะ